นี่นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ เวลาเสียบไฟแล้วมันไม่ทำงานนะครับ มันก็จะ ดังอื้อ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 นะครับ มันไม่ทำงานแล้วครับ สวิตช์มันอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะซ่อมนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อน เดี๋ยวแป๊บนี่เสียบปลั๊กแล้ว มันก็จะดัง ดังแบบนี้นะครับ มันเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถอดปลั๊กก่อน นี่เสียงหยุดละ เดี๋ยวเราจะ เปิดประตูออกมาดูสิว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับก็ถอดใบออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตนี้นะครับนี่ ตรงนี้สี่ตัวนี้ออกมาดูนะครับว่า เป็น จะสี่ตัวนี้ นะครับ จะเป็นผลนะครับออกมาประมาณขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู มันใช้บูทหรือลูกปืนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขันน็อตออกนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ชวบนี่ครับออกหมดแล้วครับ ออกหมดแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บหนึ่ง นะครับ ถอดฝา ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบูทนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะถอดแกนตรงนี้ออกมานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ดึงออกมานะครับ ตอนนี้ก็ถอดแกนตรงนี้ก็เป็นบูทนะครับ เป็นบูท อันนี้เราก็นี่นะครับ น่าจะบูทมันสึกนะครับ เราต้องนะครับ คือเราไม่ไปซื้อบูทนะครับ เราจะหาวิธีนะครับ ไปขัดนะครับ เราจะไปขัดตรง เหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สองข้างนะครับ นี่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะถอดบูทออกมาย้ำนะครับ นะ ชอบ บูทตรงนี้เราจะถอดออกมาย้ำ ว่ามันจะออกได้ไหม นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขัดลองดูนะครับ เดี๋ยวขัดด้วยเครื่องนะครับ นี่เครื่องนี้ เป็นผ้าขัดประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะขัด ให้มันเงาขนาดไหนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ขัด นี่นะ ตอนนี้เริ่มขาวนะครับนะ ฝั่งฝั่งนี้ยัง นี้ยังดำนี้ขาวแล้ว นะครับฝั่งนี้ยังดำนะ ดูฝั่งนี้ขาวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวจะขัดบูชนะครับ นี่ด้วยเครื่องเกียร์นี่ครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้าขัดให้ขัดไปถึงปลายเลยนะครับเพราะว่าเวลาบูชเข้ามามันจะได้เข้ามาง่ายเวลาเรา อัดบูชหรือย้ำบูชแล้วมันจะแคบลงนะครับมันจะเข้ายากถ้าเราไม่ขัดถึงปลายนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดที่สุดเลยนะครับเกิน สองพัน ขึ้นไป ตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็ใช้นะครับตะปูนะครับตะปูตีออกนะครับนะ ตะปูตีตีออกนี่ค้อนย้ำแล้วก็หาอะไรไปลองนะครับ ผมไปลองที่ ดินสอนะครับตรงนี้ ตรงนี้ครับผมลองอย่างนี้แล้วก็ตีออกนะครับลอง ให้มันตรงกับรูตรงนี้นะครับร่องนี้ ถ้าใครมีเครื่องมืออื่นก็เอามาดัดแปลงได้นะ ตอนนี้ก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับนี่ก็จะดึงออกนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับนี่หลังจากตอกตรงนี้ออกมานี่ ตรงนี้มีแหวนอยู่นะครับ นี่ตรงนี้มันมีแหวนอยู่ แหวนอยู่ กับตัวที่ซับน้ำมันนะครับ แล้วก็มีกิ๊บล็อกนะครับตรงนี้น่าจะเป็น ยางฟองน้ำผุหมดแล้วนะครับ นี่ มันหลายปีนะพัดลมตัวนี้น่าจะมีอายุเกินประมาณสิบปีนะครับ นี่ครับ อือหือบูท ครับ เดี๋ยวผมจะ แกะออก ตอนนี้คือหลวมมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปย้ำดูนะครับ เห็นไหมหลวมมากเลยนะครับ นี่เครื่องที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับนี่ผมจะลองเอามาย้ำใส่กับตัวนี้เอาค้อนตีนะครับนี่ เอาค้อนตีอย่างนี้ นี่ครับ ลองดู วิธีย้ำบูทของผมนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้นะครับ นี่เป็นหัวกุญแจนะครับ ก็ใช้ค้อนตีตีลงไปเลยนะครับ บางทีผมก็มาย้ำเอาอ่า ตอกเข้าไปนะครับ นี่ตะปูตอกเข้าไปนะครับ แต่ส่วนมากย้ำแบบนี้จะดีกว่านะครับ ตอกตอกเข้าไป มันจะหุบเข้าไปเท่าๆกันนะครับ อืม แต่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้มันหา หารู ฝั่งนี้มันจะใหญ่กว่านะบูทแบบนี้หรือจะไปซื้อก็ได้นะครับ แต่ผมย้ำเอา แล้วก็ตรงนี้ผมก็ ขัดเอานะครับ นี่ ตอนนี้เข้าฝืดยากเลยนะครับ เนี่ย ฝืดยากเลย ตอนนี้ผมจับดูนะครับ ก็แน่นแน่นกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ไม่โยกนะครับ ก็นิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่แต่ก่อนมันแรงมาก แต่ตรงนี้ฝืดด้วยนะครับ นี่นะครับ บูทลองสับข้างหลังไปใส่ข้างหน้าดูก็ได้นะครับ ตัวไหนดีกว่าเอาไว้ข้างหน้า อันนี้นะครับก็ประกอบเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้ของอ่าตัวตัวยิงนะครับ ยิงอลูมิเนียมนะครับ นี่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 นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าหมุดหมุดของเขานะครับ มันเป็นเราตอกมันเละไปหมดแล้ว ผมก็เลยใช้ตัวนี้ยิงเข้าไปนะครับนี่ เอาตัวนี้ยิงยิงแล้วก็ไปตัดข้างในนะครับกับกับแต่ฝั่งด้านหลังนะพอดีผมมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ นี่ นะครับดูผมใช้น็อต ไม่เท่ากันหรอกครับ ผมเก็บมาจากรถอ่า รถแข่งเด็กเล่นนะครับ ที่รีโมทนะครับ นี่ครับก็ใช้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่า มันจะได้ไหม นะครับ ตรงนี้นะครับสวิตช์ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสวิตช์นะครับ นี่เอามือไปเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ เบอร์หนึ่งนี่ อ้าวหมุนแล้วนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง อันนี้แรงนะเสียงดังเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ใบพัดทดลองดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลองใส่ใบพัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะแรงไหม เปิดเบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์อะไรวะ อ๋อ เบอร์หนึ่งวะทำไมมันแรงอย่างนี้วะ โอ้โห แรงมาก เบอร์สามยิ่งแรง โอ้โหพัดลมถอยเลยนะครับ ดู ดูดูถอยถอยถอยเลยแรงแรงมาก โอ้โห แรงมากครับนี่ นี่ครับ ลงมือ เปิดเบอร์หนึ่งก็แรงนะครับ โอ้โห ครับ นี่เปิดเบอร์หนึ่งยังถอยเลยนะครับ นี่นะครับพอหลังจากประกอบเข้าเสร็จนะเดี๋ยวเราจะลองเปิด อีกครั้งหนึ่ง เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มหนักนะครับเพราะว่าใส่หัวเข้าไปนะครับ โอ้แรงขนาดเบอร์หนึ่งนะครับนี่ นี่เบอร์หนึ่ง พอเบอร์สอง ปั๊บ นี่โอ้โห ดูนะ กระดิกล้มล้มเลยนะครับ นะ เบอร์สามดูสิครับ โอ้โห แทบปิวนะเบอร์สามนะ เบอร์สาม นะครับมีอยู่สามเบอร์นะครับ โอเคนะครับ